หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เป็นบรรยากาศความจริงนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับ เด้อ เอียงนี่ครับน้ำนมสดบ่นี่
มะพร้าวปั่น
ฮะ
มะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่นนะครับเด้อปั่นน้ำปะนะนะครับถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่นะครับผู้มาให้บริการนะครับ พระอาจารย์มหาออดี้นะครับ <laughs> ฉันน้ำปะนะแล้วจะสมบูรณ์พูนผลเหมือนอย่างนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ เอาไปถวายไปครับนี่ครับ ถวายเจ้าของเองวะ <laughs> เป็นน้ำยังครับนี่ครับ
ชามะนาวครับ
ชามะนาวนะครับเด้อ แต่นี้น้ำมะพร้าวนะครับนี่ ปั่นไปจักเทื่อแล้วอาจารย์
ได้ครับ
ปั่นไปจักรอบแล้วนี่
โอ้หลายรอบแล้วครับ
นะครับหลายรอบแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าคนมาถ่ายรูปเพิ่งจะมานะครับ
หลายรอบแล้วครับ
<laughs> นะครับกว่าจะ
พ่อครับนำมะพร้าวครับ
โอ้นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับ
เป็นยังครับ
อัน ไว้ที่หลังไกลเดี๋ยวผม <laughs> มาถ่ายรูปนะครับเด้อนะครับ บริการแก่ครูบาอาจารย์ผู้ทำงานนะครับเนี่ยดูท่าชิมนะครับนี่ <laughs> เอาบหันหนาวข้างๆคือเก่าวะ <laughs> นะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโน
อาจารย์บ่ซิมเนี่ยบ่ได้เด้อครับ
ไว้เอามาเด้อกระสัน
อาจารย์
นะครับถ้าชิม
มาถาผู้
ถ้าชิมแล้วรู้รสชาติแล้วจะบอกได้นะครับ หลวงปู่อ่อนนะครับเก้าสิบห้าปีนะครับนี่
ปูเอาหยังปู
โน่นนะครับ
เอาหยังเหรอ
ปูน้ำกล้วยไป
เฮ้อ
ปูน้ำกล้วย
เก้าสิบสี่ย่างเก้าสิบห้านะครับ เด้อนะครับ โอ้แผนกระบายผ้านะครับเดินไปไหนก็เจอแต่พระอาจารย์ชาตรีนะครับ <laughs> เจอแต่พระอาจารย์ชาตรีทั้งวัดนะครับเมื่อวานนี้ก็เจอนะครับวันก่อนก็เจอนะครับ เด้อนะครับ เออเอาเบิร์ตเนี่ยดีตะบุญนี่เนาะ นะครับ <laughs> ส่วนกับผมนี่คงจะมาหาน้ำมะพร้าวนี่นะครับ <laughs> เด้อ เอานิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับมันมีสามแก้วอยู่ครับ เด้อ
คนละอย่างกันเลยครับ
เอา
นี่นี่มีมีมีครับมีครับ
เอา นิมนต์ก่อนครับนิมนต์ก่อนผู้ถ่ายรูปสันที่หลังก็ได้ครับใส่เกลือเยอะๆนะครับยิ่งใส่มากเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับเกลือนะครับ <laughs> เด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับมีอุปกรณ์นะครับเป็นมะพร้าวเป็นกล้วยหอมนำมาถวายพระอาจารย์ท่านไว้นะครับจะได้ถวายเป็นพละกำลังเรี่ยวแรงให้แก่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับผู้เตรียมงานนะครับ เด้อเน้นน้ำตาลมากๆก็ได้นะครับ <laughs> อีหยังน้ำใสๆนี่ครับนี่ น้ำเชื่อมบ่นี่
อ่าอันนี้เป็นโคโคนัทครับ
โคโคนัทเอาอีกแล้วบันตรงแปรผมเดี๋ยวบันนี่
น้ำมะพร้าวครับ
มะพร้าวนะครับ <laughs> บักพร้าวปลอม นะครับกลิ่นมะพร้าวเนาะ ก็นึกอยู่ว่ามะพร้าวอยู่ไหนนะครับเนื้อมันอยู่ไหนนะครับ เด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับมีมะพร้าวอ่อนนะครับ
สตรอเบอรี่ก็มี
สตรอเบอรี่เอาคือ ไปนี่ไว้แต่ตอนใดแล้วเนี่ย
อ่า โยมแม่วันพนมา
นะครับ
แม่วัน อ่า
นะครับประโยคเก้ารูปแรกของวัดบ้านเกาบอนะครับสอบได้ประโยคเก้ามาก็เลยจบวิชาทำน้ำปานะด้วยนะครับ <laughs> มันก็เป็น นะเรียนบาลีมานะครับ นะครับงานทำน้ำปานะนี่เป็นงานเสริมนะครับโดยปกติก็สอนนักเรียนนะครับ พระอาจารย์บำรุงวิชาทะโลนะครับพระอาจารย์เตานะครับ ไปลุยงานอยู่หม่องใดครับนี่ หือ ทั้งในบุญเตีย หลายแผนกด้วยกันนะครับ เด้อ โดยเฉพาะแผนกห้องกรรมฐานนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายเลยนะครับ ผู้ใดใครก็ตามเด้อมีกล้วยหอมนะครับมีมะพร้าว นะครับมีกาแฟนะครับ มาให้พระอาจารย์ท่านนี่นะครับถวายพระนะครับวัดบ้านกบอนะครับถ้าสะดวกก็มาทำช่วยด้วยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งได้บุญพิเศษนะครับ โดยเฉพาะหนักๆจริงๆนะครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ เด้อนะครับวันที่กวันกฐินนี่ครับวันลง ห้วยท่านซ้อมหรือบ่ครับมันสวดกฐินไหม ยังเลย
อะไรครับ
ท่านซ้อมไว้หรือบ่สวดกฐิน
ยังอยู่ครับ
ผมก็บ่ได้ซ้อมเหมือนกันเด้เนี่ย
ถ้าได้สอบ
ของผมแม่งยาวว่าซั่น
ถ้าได้สอบนะครับ
เด้อนะครับ จะได้สวดกฐินด้วยกันนะครับในวันที่สิบเก้านะครับกฐินของวัดบ้านเกาบอนะครับแต่ว่าเริ่มงานตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับ มีแม่ค้าแม่ชีนะครับนี่มารอรับบริการนะครับมาแดกน้ำปานะนะครับ เด้อ
อ่า โอเค
<laughs> นะครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจบประโยคเก้ามาจะทำน้ำปานะเป็นนะครับ
ต้องสีโยอังโยก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมา
สีโยง
ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสูตรนี้
ใจของสั้นฟังไว้ใจของสั้นฟังไว้นะ
โอ้ โอ้
เนี่ยเนี่ย
นะครับ
ใจของสั้นฟังไว้เขาอะไร
ผลตอบรับดีมากเนาะ อาจจะ โอ้ยหลวงพ่ออุบลว่าผลตอบรับดีมากนะครับ แทบจะไม่ได้หยุดไม้หยุดมือเลยนะครับ
ขนาดอะกับสียังเป็นโอเลยครับอาจารย์
โอ้ย
เออมัน
ไอ้บางอย่างมันเกิดเกินความคาดหมายโพ เนาะ อยู่วัดเก่านี้เป็นได้ทุกอย่างนะครับ
อะกับสียังเป็นโอเลย
เด้อนะครับ ปั๊บปั๊บโอ้ยอย่าเฮ็ดขวมเด้อเลยผมถ่ายอยู่ได้นี่
อ่า
เด้อนะครับ เอาขออนุญาตไปฉันก่อนเด้อนะครับกลัวน้ำแข็งมันจะละลายนะครับความอร่อยจะลดลงนะครับ
ลองชิมมาครับอาจารย์ถ้า ถ้าโฆษณามันจะได้โฆษณาถึงอาจารย์ชิมมาก่อนนะ
กันซิมกับเบาๆแล้วเนอะ <laughs> เบาบ่ได้
<laughs>
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนพร้อมด้วยทีมงานนะครับ เตรียมน้ำปนะถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับใครมาฉันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคนทำก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ผมรู้สึกว่ามันจะ